เช้ามืดในสวนยางพารา เสียงฝนโปรยปลายเบาๆ กระทบใบยางราวกับบทเพลงของผืนป่า ท่ามกลางแถวต้นยางที่เรียงราย มีเงาร่างหนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากเพิงพักเก่า ร่างนั้นคือหุ่นยนต์เหล็กกล้าสีดำ แขนและขาเป็นเหล็กสีแดงเข้ม สะท้อนแสงสลัวราวกับเปลวไฟในหมอกเช้า ในมือข้างขวาของมันกำมีดกรีดยางคมกริบ หุ่นยนต์ก้าวเดินอย่างหนักแน่นแต่เงียบงัน ทุกย่างก้าวมีเสียงเหล็กเสียดสีกับดินชื้น กลิ่นน้ำค้างและกลิ่นดินโชยประปนกับกลิ่นสนิมอ่อนๆของร่างเหล็ก มันยกแขนขึ้นแนบลำต้นยาง ใช้มีดเฉือนเปลือกอย่างประณีต น้ำยางขาวใสค่อยๆไหลลงถ้วย เสียงหยดน้ำยางผสมกับเสียงฝนกลายเป็นท่วงทำนองที่นุ่มนวลราวกับหุ่นยนต์กำลังร่ายรำในสวนยางพารา หุ่นยนต์ไม่พูด ไม่บ่น แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับเต็มไปด้วยความตั้งใจ ราวกับมันถูกสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่นี้เพียงอย่างเดียว วันต่อมา ฝนตกหนักขึ้น เม็ดฝนซัดใส่ร่างเหล็กดำจนเป็นประกายวาววับ หุ่นยนต์ยังคงกรีดยางอย่างไม่หยุดพัก มันเดินจากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ แต่ในความเงียบสงัดของสายฝน กลับมีบางสิ่งเกิดขึ้น เสียงฟ้าร้องสะท้อนทำให้วงจรในตัวมันสั่นสะเทือน ดวงตาสีแดงที่เคยนิ่งสงบ กระพริบแสงวูบไหวราวกำลังคิดบางอย่าง มันหยุดยืนกลางสวน หันหน้าเงยขึ้นมองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม ราวกับกำลังถามตัวเองว่า เหตุใดต้องกรีดยาง เหตุใดเราถูกสร้างขึ้นมา หยดน้ำยางที่ยังไหลลงถ้วย กลายเป็นภาพสะท้อนเล็กๆ ของหุ่นยนต์ผู้โดดเดี่ยวในสายฝน บางทีนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวไกล ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์กรีดยางธรรมดา แต่คือสิ่งมีชีวิตเหล็กที่กำลังค้นหาความหมายของการมีอยู่ในโลกอันชุ่มฝนแห่งนี้